สบายดีพี่น้องชาว f อีทั้งหลายที่อยู่ภายในแลายต่างประเทศเนาะมื่อเน้กับมาพ่อกับซ่องยูทูบบอสซีซีเมืองคือเก่าเด็กพี้องเด้อนี่บอสซีซีเมืองแกพาพี่น้องเอฟซีหรือว่าโบเมนเอฟซีไปเบิ่งธรรมศาสตร์บ้านเฮานะธรรมศาสตร์บ้านเฮาธรรมศาสตร์เมืองลาว่าซะ,ะเด็กพี้องนี่บอกไม่มขัขาม สเมืองแถ่ายให้เบิงมะขามแบบปลูกแบบธรรมศาสตร์โมมีสารพิษบมมีเคมีนี่น้องใส่ต้มใส่แกงกินสมกินเมียงยังได้เบ็ดเส้นเมืองจะพาไปเบิงนี่เปิดเด้อพี่น้องเด้อน้องเว็ซีทังร้านนี่มีมะขามมีมะกล้วยมีมะกระถินนี่น้องนี่เส้นเมืองจะพาไปเบิงมะกระถิน ลาดบานเฮาเ,น,เน,น,นี่นยนนหมอเต็มเนี่ยหมอ,อ,อมทิน้นอะไรนี่นะหลายอย่างนะน้องสี่พาไปบึงเห็นบหกอย่างนี่เราต้ิมอพาไปหรอธรรมศาสตร์ถึงรดูกาลนะนะเก็บเกี่ยวข้าว่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจากนั้นก็แล้วไม่มากูก ผลไม้มีมะขามไม่ยังแล้วเขาแล้วอะไรนี่ก็เริ่มสิแล้วเวิรแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่มเราจะมึงจะพาพี่น้องเลาะเบิ้งธรรมชาตินะแบบดั้งเดิมอือโอ้นี่พอมก๋วยมะก๋วยสุกเขียวเด้๋ยพี่น้องนะหมักใหญ่งเลยเห็นไหมอมเลอะเลยนี่ก๋วยสุกเขียวเนี่ยเป็นก๋วยไปธรรมชาติ์ลาวกันเด้อพี่น้องนี่ไอ้ซีเบิ่งกันเห็นไหม

สารบ้านเฮานี่กล้วยยังเขาเอนกล้วยทิดมลหมกกล้วยพี่จังกล้วยมลบอกกล้วยน้ำหวานแล้วกล้วยมลบอกจังใส่ชิ้นเมืองมาไปเบิ่งหลายอย่างนะธรรมาสารบ้านเฮาโอ้หลายมันจากคนเฮ็ดในหน้าอ่ามันกะปล่อยปูปล่อยปลาปลูกข้าวเนาะหลังจากนั้นพวกกับปลูกผลไม่ยางเลย ฝอยบึงเนี่ยปลูกพักบัวหอมเนี่ยผักกาดดอกประชันครบเนี่ยเป็นหมอน้องเนี่ยธรรมศาสตร์บ้านเขาใช่ไหมอือในผักกาดดอกก็มีมากอันนั้นหัวพักบัวนะให้ใเอฟซีบึงนุ่งกันนะหัวบัวปีบ้านเขาเนี่ยให้หม้อเอฟซีทีอยู่ต่างประเทศนะคนลาวที่อยู่ต่างประเทศนี่ม <reath> ่างบัวเห็นบมกอไกงใส่ตบใส่ปลานี่ ปวนะดซุกหรือว่าคนลาวเป็นคนที่ดุมันมีอันาของกินแบบธรรมชาตินี่บ่มีสารพิษไล่สารพิษเดี๋ยวไม่เอนี่บ่บวปลูกใส่ขี้เป็ดขี้ไก่ขี่งว,วขี้ควายแบบธรรมชาตินี่ดุมันของคนลาวอ่าจ้ะนี่มีหลายอย่างอีกนี่แต่งกว่าแล้วก็ปลูกนี่เลยกินออกมาจากสวนซดเลยนีมาวางขายนี่ มักสลีข้าวเหนียวนี่ดำสะเลยแหละก็ได้ก็ไม่มีหม่งโมนี่เป็นลูกมันได้ใส่โม่ไข่ผสมไอ้พี่น้องในเบิร์นให้เอ็มซีในเบิร์นทีไ่ไหนหอเ่แดงเลยนี่แบบโบมีสารพิษไอ้พี่น้องใส่ฝุ่นขี้งวขี้ควายได้ซารลาวูกชาวลาวที่ว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือว่า อยู่ตามประเทศอะไรสักน้ำลายไหลเลยเห็นนะนะแบบโมโมธรรมศาสอาหากินสดๆแบบนี้หาได้กินได้ยากได้คนเราที่อยู่ต่างดินต่างแดนที่ว่าอ่านี่นี่ภาพปกอีกอ่ะหมดหูสงามไหลศาสะร์เลยตัวนี้ให้คักเห็นบางคนมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่งกระอาเนี่ยเป็นไฮไลท์ประจำ khíp này lên lại lẹ và tao thấy bừng này xoay ngam này, như mà xúc và tân thi phải Này phải làm phải này đây này này hay lại chào chào và tam vào bừng này mặc nhảy mặc nhau phải không? này thăng nhảy thăng nhau u lên đây họ phải tạo cho anh ăn hay bừng mà nhau qua mua cái gì bên này lại này xuống đây phải không đây này เ้าจะแทกให้บ่งนี่พี่นเองเอฟซีกันเลยนี่เห้บอนี่มังนี่เงาเใหบเนี่สามสบปลายเส้นพ่อนเ่อนสามสิเจนนี่สามสิบเจ็ดสามสิเสนโอ้รวมๆแล้วเต็มเต็มแทะไปสามสิบเส้นเลนะ นี่เป็นน้องมันเนาะประมาณ30เซนเนี่ก็เคยเห็นนะไม่ตัวนี้ยังมายาวอะไรสกรอน,นประมาณหกสิบเซนเม่น้องข้าพเจ้ามาเลยว่าข้าพเจ้าปฏิทายคลิปลงนะนี่สามสิบสามสามสิบีตัวนี้นี่นี่สามสิมสิ 30, 36, เจ็นติตัวเดียวยาวไปเทาไปะจับสวนนี่ตัวนี้30เซนต์ตัวหนึ่งนะ าซื้อเมืองเราลืมถ่ายคลิปให้ให้น้องไว้เบิ่งไว้หกสิบเส้นหกสิบเส้นปลายๆเกือบหกสิบเอ็ดเสนเลน้องเลยนี่เห็นบไหมอยู่ในกินอยู่เมืองลาวเฮาอุดมสมบูรณ์แบบธรรมชาติหลายอย่างนะทำที่กินนะตัว fc ที่อยู่ต่างประเทศกน,น้ำลายไหลเลยแหละเห็นน้องเห็นบไหมน้องนองี่เนี่ยเบิ่งมะกุ้ยงามเลยเห็นไหม ก็จะแจ้งบ่ดเคล้วะจากพยายามจะไปคลิปให้ FC ที่อยู่ต่างประเทศดว่าคนลาวที่อยู่ต่างประเทศได้เบิ่งบ่ได้กินก็ตามให้น้องะเบิ่งได้ชมว่าคนลาวเฮาดุมันขยันเพียรหลังบ่แม่นว่าท่อเฮ็ดให้เห็นหน้าเด้อ งัวเงินควายมีครบวชมังม่ายชูมือนี่นะเขาพัฒนาหลายเขาจะปลูกข้าวแล้วก็ปล่อยปลาใส่น้องนะแล้วก็มีปลูกมากแตงมากเต้ามากโมมาอยังครบวดเขนจะบริยุทธ์ประโยชน์เนี่องเดูนี่เพื่อว่าได้เพื่อให้ได้อยู่ได้กินแบบของธรรมชาติเรื่องเงินมีบ่มีขบวชประหยากเงิน แต่ว่าซื้อกินของต่างประเทศบ่มาส่งมา,าต่างประเทศบ่มันจะใส่เคมีแล้วพี่น้องเด้อน,นี่นี่เป็นของคนลาวแท้เลยซีมุนคนลาวเห็ดหรือว่าเรได้อ่านเนคมีไปทั้งเป็นดั้งเดิมสุด,สดๆเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่กทานี่ก็ขอจบคลิปลงแค่น,นี้เนาะขอขอบใจ